ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์ผงนะครับมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือลักษณะของจุลินทรีย์ผงนะครับในจุลินทรีย์ผงนี้ก็จะประกอบไปด้วย เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อ สายพันธุ์ดีต่างๆที่อยู่ในนี้คุณสมบัตินั้นเขาจะเก่งในแง่ที่ไปบำรุงดินบำรุงรากกระตุ้นรากนะครับ วิธีการใช้นะครับจุลินทรีย์ผงเนี่ยอันดับแรกเราก็เอาไปโรยตามโคนต้นทุเรียนหรือตามโคนต้นไม้ต่างๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เป็นรากเน่าโคนเน่าและบำรุงดินสร้างดิน ก็จะทำให้ระบบดินนั้นเป็นระบบธรรมชาติที่มีระบบนิเวศที่สมดุลนะครับรวมทั้งทำหน้าที่ในการบำรุงดินบำรุงพืชและต้นไม้ต่างๆสำหรับจุลินทรีย์ผงนั้นนะครับเราก็ ทำโดยการมี เชื้อต่างๆใส่ลงไปในนี้รวมทั้งธาตุอาหารต่างๆก็อยู่อยู่ในนี้เวลาเรานำไปใช้ อย่างที่บอกเมื่อกี้เอาไปหว่านรอบโคนต้นแล้วก็หว่านให้ทั่วทรงพุ่มตามดินต่างๆนะครับส่วนที่เห็นอยู่ในนี้ก็จะเป็นพวกน้ำส้มควันไม้ และก็ น้ำหมัก รวมนะครับเราก็จะใช้ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทางอินทรีย์นะครับที่ใช้ในการบำรุงรักษาและก็ในการที่จะช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตขึ้นมาในแนวธรรมชาติอินทรีย์นั่นเอง สิ่งเหล่านี้เราใช้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้ ต้นไม้ของเรานั้นมีสภาพที่แข็งแรงแบบธรรมชาติมีภูมิต้านทานตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ สำหรับเชื้อราไฟทอปธาราต่างๆนะครับเมื่อเราใช้พวกผลิต สิ่งของเหล่านี้แล้วก็จะทำให้ เป็นการยับยั้งนะครับเป็นการ คือเมื่อเอาเชื้อเหล่านี้ลงไปใช้ตามพื้นดินแล้วเชื้อเหล่านี้เขาก็จะไปเจริญตามพื้นดินครอบครองพื้นดินเบียดเบียนพื้นดิน ตรงนั้นไม่ให้มีเชื้อชนิดอื่นย่างกลายเข้ามา อันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์หรือกลวิธีอย่างหนึ่งในการที่เราจะใช้ การดูแลพืชผักหรือว่าต้นทุเรียนของเราให้รอดพ้นจาก เชื้อราแล้วก็ไม่เป็น โรคภัยต่างๆนะครับเราก็จะใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นประจำสม่ำเสมอเน้นที่ว่าเราต้องใช้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เก่งทางดินอันนี้ก็เก่งทางดูแลทางใบทางต้นทางกิ่งทางรากนะครับได้ทั้งหมดนะครับข้อสำคัญก็คือว่าเราจะต้องใช้เป็นประจำสม่ำเสมอ เมื่อเราใช้เป็นประจำสม่ำเสมอแล้วระบบนิเวศหรือระบบดินต่างๆเขาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์รากเขาก็จะดูดธาตุอาหาร จุลินทรีย์ต่างๆขึ้นไปสู่ต้นสู่ใบนะครับแล้วใบของเขาจะแข็งแรงต้นของเขาก็จะ มีสภาพที่แข็งแรงแบบธรรมชาตินั่นเองโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ